หยุดการโต้เถียงกันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เราไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องยืนยันว่าในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราเป็นมันถูกต้อง เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้มามองในมุมเดียวกับเรา คนอื่นเขาไม่ได้มาสวมรองเท้าคู่เดียวกับเรา เขาจึงไม่รู้หรอกครับว่ามุมมองที่เรามองออกไป รองเท้าคู่ที่เราใส่อยู่ มันจะแน่น มันจะฟิต มันจะสบาย หรือมันจะเป็นอย่างไร เขาก็มองในมุมมองของเขาเท่านั้นเอง สิ่งที่เขาเห็นกับสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เขาเป็นกับสิ่งที่เราเป็น และเรารับรู้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะให้ทุกคนมองในทิศทางเป็นในทิศทางเดียวกันมันคงเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นหยุดเถียงแล้วใช้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ ผลสำเร็จที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ เป็นตัวประกาศ ตัวแสดงถึงสิ่งที่เรามองให้เขาเห็น นั่นแหละครับ จึงเป็นวิธีที่ถูกต้องจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ